กรูว่าแล้วมันเป็นข่าว
ฟิตไม่ทัน มูเผยกัปตันรูนอดเล่นชิงถ้วย EFL แน่นอน เวย์น รูนี่ศูนย์หน้ากัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้ส่อแววออกรับใช้ต้นสังกัดในเกม EFL ครับรอบชิงชนะเลิศกับเซาท์แฮมป์ตันที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในวันอาทิตย์นี้ เนื่องจากยังมีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อรบกวนโดยหัวหอกวัย 31 ปีไม่ได้ลงเป็นตัวจริงมาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์และยังพลาดการลงเล่นใน FA คัพรอบที่ 5 ที่บุกไปชนะแบล็คเบิร์นโรเวอร์สอีกด้วย ซึ่งโชเซ่ มูรินโญ่ก็ได้ยอมรับว่ายังไม่รู้ว่ากัปตันทีมคนเก่งจะฟิตทันดวลกับนักบุญหรือไม่ ซึ่ง The Special One ก็ได้เปิดเผยว่า ผมไม่ทราบว่าลูนี่มีอาการเจ็บ ผมไม่คิดว่าเขาจะฟื้นตัวได้ทัน เขาไม่ได้ลงซ้อมกับทีมเลย ดังนั้นผมจึงไม่คิดว่ารูนี่จะพร้อมสำหรับในเกมวันพุธ เดี๋ยวทีนี้รูนี่ได้ออกเป็นข่าวว่าเขาจะอำลาสโมสรเพื่อไปค้าแข้งในลีกแดนมังกรเพื่อโกยทรัพย์มหาศาลจนห่างหายไปกับทีม แต่ว่ามูรินโญ่ก็ยังยืนยันอย่างเป็นนัยๆว่าที่กัปตันทีมของเขาไม่ได้ลงเล่นก็เพราะมีอาการบาดเจ็บอยู่นั่นเอง
หากไพเราะโปรดกดไลค์หากโดนใจโปรดกดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทีมงานกลัวแล้วมันต้องยิง มีแรงมาเมาในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ
Making them sweat, that's what I'm giving them now. They know you talk about the hammer, you talk about a show that's hype and tight. Singing.